ของแท้ครับกำไรล้วนๆ กำไรล้วนๆครับ ทุนเพราะว่าทุน ทุนได้หมดแล้วครับกำไรล้วนๆ ไปนั่งอยู่ไปนั่งไปนั่ง กำไรล้วนๆ
ถ้ามันไป ถ้ามันไปตั้งแต่หึงมันไปจะได้ลบมาเลย
ไปใส่
ถ้าจะไล่ มันสิไปหน้าตะงิ้ว
โอ้ย ไปติดอยู่ในตะเงี้ยวกันเป็นแซงตะเงี้ยวให้ติ๊ก ให้ขี้ฟอยกันทำกัน มันก็ยังบ่ใหญ่ไปเนาะ พอดีเก็บอยู่อืม
มัน
มันก็
มัน
ยังบ่ใหญ่อยู่
มันเจ็ดสิบหก เฮ้ยบ่เนี่ยใบกรอบบ่เนี่ย
อืม อันนี้ซอใหญ่เจใหญ่ ผ่านมาแล้วครับร้อยร้อยผ่านมาแล้ว
เล็ดแขนลงไปดีนะให้มากเป็นตะกิ้วตุ่ม นั่งมานั่งลงค่ะนั่งมาเดี๋ยวพี่เขาจะมาแล้ว พี่เขาจะมาแล้วมาเล่นกับน้องเขาเลยลูก มันไม่ใช่น้อง เออไม่ใช่น้องก็ไม่ใช่น้องแหละ เราก็ต้องตัวเล็ก น้องก็ต้องตัวเล็ก
เก้าสิบสองเก้าสิบแปด ประมาณจักไร่เนี่ย
มาเก็บมันฝรั่งก็ต้องกินมันล่ะ
สองไร่ครึ่งบ่ เนื้อที่ประมาณ เนื้อที่ประมาณสองไร่ครึ่ง นี่ครับรอ นี่นี่นี่ นี่นี่ กินเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับเก็บเสร็จเรียบร้อยกระสอบมัด ขึ้นรถไว้ เข้าตาชั่งพรุ่งนี้เช้านะครับวันนี้เขาไม่ได้ซื้อ อันนี้ขุดรอครับพี่น้อง อันนู้นซีกหนึ่งสี่สิบ สอง ทีมงานคุณภาพนะครับไว้ใจได้ รวมพลคนเก็บมันนะครับ โอเคครับขอบคุณมาก สวัสดีครับฝากช่องสมใจคิด Channal เลยนะครับ อ่าส่งท้ายส่วนนี้ครับสองร้อยสามสิบห้ากระสอบ ประมาณห้าตันกว่า พ่วงรถลากรถเกี่ยวนะครับ อ่าเก็บภาพไว้เจ้าภาพเดี๋ยวเออ
ปีนี้บ่สุดๆแล้ว
เอออันนี้รอบนี้รอบส่งท้ายไปแล้วร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยสามสิบห้า